ดูดคืน ดูดคืน ขอ big win เดียวสวยๆแล้วจะ move เลย นี่ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ <laughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ 789 Las Vegas นะครับผมกับผมกุ้มเดิมพี่กล้วยนะครับผมมาวันนี้เรามาเล่นมาจอเบน2กัน นะครับ โอเคทุน 500 bet 5 บาทไปก่อน ป่ะโอ้กด 2 ที free game มาเลยนะครับผม โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า free game เข้าไวแบบนี้แล้วมันจะจ่ายอะไรให้เราไหมนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไง โอ้โห มังกรเขียวค้างอยู่ข้างบนนะครับเสียดายมากถ้าอีก combo หนึ่งนะ ได้มังกรเขียวละ ยังไง
二条。
ฮะโอ้ย2เหรียญเต็มแผงเต็มกระดานแล้วอะไรต่อโอ้โหไม่มีนะครับผมไม่เป็นไร ไอ้5ไผ่เมื่อกี้ค้างอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย เข้าเร็วนะครับเข้าเร็วก็ไม่ค่อยอยากจะจ่ายนะครับ เป็นเรื่องปกติ5ไผ่แล้วก็มังกรขาวจ่ายต่อแล้วของไผ่โอ้โหเสียดาย2ไผ่5เหรียญได้ไหม2ไผ่เยอะมากเลยนะ2ไผ่หลงนี่โอ้โหสุดยอดเลย2ไผ่หลงเลยนะเสียงหลงเลย โอเค2รอบสุดท้ายคือว่าวนะครับ ไม่เป็นไร ไปกันต่อนะครับผม อุ้ย นี่นะครับเล่นตอน 4 โมงเย็นนะครับผม free game เข้าเร็วมาก แล้วโอ้โหดูแล้ววายแตก2อย่างนี้ยังไงต่อครับโป๊ะเข้าไป แล้วมังกรขาวได้ไหมช่องแรกอ่ะโอ้โหสวย ยังไงครับผม
二条。
โอ้เวท บิ๊กไปเลยครับดอกนี้321 บาทนะครับผม มา big win แรกเรามาละ
五条。
อุ้ยดูแล้วดูวายแตกอย่างนี้ดิโอ้โห ของจริง แล้วยังไงโอ้โห combo โบบามากเลย โบบาอย่างนี้ขอเพิ่ม bit แล้วกันนะครับผมเรา bit ที่10 บาทกันดูนะครับว่ามันจะ โบบาหรือเปล่าแล้ว2เหรียญได้ไหม2เหรียญได้ป่ะช่องแรกอ่ะโอ้โห มังกรเขียวก็จ่ออยู่นะครับแล้ว5ไผ่ มามังกรขาวมา5เหรียญมา free game เข้าแล้วครับรอบที่2นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกัน free game รอบที่2นี้จะให้เราเท่าไหร่ ยังไงอย่านิ่งสิเพื่อน <laughs> อย่างนิ่ง5ไผ่จ่ายไปแล้วอะไรต่อครับผม มา โอ้โหเงียบจัดเลย5พายจ่ายแล้วมีวายลงมาแล้ว5เหรียญจ่ายไปแล้วมังกรขาวช่องแรกได้ป่ะโอ้โหมังกรขาวอาเสียดายมาก free game รอบสองไม่มี big win เลย ขอ big win สักหนึ่งทีได้ไหม เออแล้วอะไรต่อ3เหรียญช่องแรกโอ้โห free game รอบสองไม่มี big win เลยครับผม5ไพ่5ไพ่ช่องแรก5ไพ่ช่องแรก <laughs> โอเค152 บาทนะครับผม แม่งจ่ายอย่างนี้อยากหมดแล้ววะ ขอเปลี่ยน bet เป็น20 บาทเลยนะครับผมใส่เลยครับ มา แล้วอุ้ยดูดอกนี้ครับคุณผู้ชมอุ้ย900 968 บาทหวานเจี๊ยบเป็นหนึ่งดีเลยครับผม <laughs> มา บอกแล้วอย่าให้ปั่นหนักอย่าให้ปั่นหนักมาแล้วมังกรขาวดูดอกนี้ แล้วอะไรต่อ แล้ว2ไป เน้น อะไรต่อครับอุ้ยแล้ว โอ้โห อูเว่อูเว่ คูณ5เรื่อยๆครับ815 บาทนะครับผม มันมาดีขนาดนี้ผมขอเลื่อนบิดนิดนึงนะครับ ไปสี่เหลี่ยมเลย <laughs> มันมาดีอ่ะ มันมาดีก็ต้องเอาอ่ะ อย่าไปกลัวมันนะครับจังหวะมันมาดีๆเนี่ยเราต้องรีบโกยครับ นี่เข้า free game bet 40 บาทโอเครอบที่3นะครับผม มาเมื่อกี้รอบ2ไม่ค่อยอยากจ่ายแต่ผมคิดว่านะมาจองนะมันจะประมาณ รอบ4รอบ3รอบ4เนี่ยมันจะจ่ายแรงแล้ว ลองดูนะครับแล้วแต่ดวงคนนะ ตอนนี้เล่นตอน4 โมงเกือบจะครึ่งๆแล้ว4:20 กว่าๆมา มังกรขาวช่องแรกได้ไหมไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ยังไงครับผมแล้วอะไรต่อโอ้ย มันไม่มี5ไผ่อะ เสียดายมากครับ มายังไง ยังไง อย่าว่าวได้ไหมอ่ะ อย่างนี้สิแล้วก็หงจุง สวย โอ้แล้วไหปังไม่ลงครับผม896 บาทนะครับบิ๊กวินก่อนหนึ่งที 1,084 บาทนะครับรอบนี้มาทุนเริ่มมาละ ทุนเริ่มมา ผมขอไป80เลยแล้วกัน นะ 4,000 ไป80เลยอย่าไปกลัวมันนะครับ หงจุ้งช่องแรกได้ปะ มังกรขาวช่องแรกได้ปะโอ้โหไม่ได้ครับผม bet เริ่มแรงแล้วนะ bet เริ่มแรงแล้วนะโอ้โหดูไหปังก็คือไห8,000 มาแล้วอะไรต่อโอ้อูเว่รัวๆ โอ้โห บิ๊กวินก่อนหนึ่งทีนะครับผม 2,148 บาทนะครับผมโอ้โหสุดยอด มา ไปเรื่อยๆนะครับผม
二条。
ทรงทรง ทรงทรงอยู่นะ โอ้ยเข้า free game แล้วครับผมมา bet 80 บาทเข้า free game นะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผมว่าเขาจะให้อะไรเราไหม มา
二条。
แล้วอุ้ย5ไพ่จะต่อ
东园一点红。
โบะเข้าไปแล้ว2ไพ่ได้ไหม2ไพ่ไม่มาไม่เป็นไรครับผม ฮึบ ฮึบโอ้โห โอ้โห bet 80นะเพื่อน bet 80นะเพื่อน มาหน่อย มาหน่อยโอ้โหสวย
二条。
แล้วนี่ อะไรต่อ5เหรียญหลอมๆเลยอ่ะเมื่อกี้
二条。
แล้วอะไรต่อมีไหม
五条。
สวยแล้ว5เหรียญลงป่ะ
东园一点红。
สวยแล้วอะไรต่อเฮ้ยมังกรขาวโอ้โหมังกรขาวช่องแรก bet 80นี่ win big win เลยโอ้โหแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ว้าวนะครับผม โอเค ทุนเริ่มมาไปต่อครับ bet 100เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ โอ้ทุนมาแค่500เองนะเนี่ย
东园一点红。
<laughs> มา เรามาดูกันนะครับผมอุ้ยแล้ว
东园一点红。
ได้ลุ้นได้ลุ้นโอ้โหแล้วลงจริงด้วย มา มึงเจอกู มาครับ มันต้อง big win บ้างแล้ววะ free game เข้าบ่อยมากนะครับผมตอน4 โมงเย็นนะครับ
东园一点红。
แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ช่วงเวลานะ ช่วงเวลาก็สำคัญนะครับดวงก็สำคัญ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า bet 100เราจะได้ถึงหมื่นไหม มา เขาก็จ่ายไม่แรงนะพูดถึงอ่ะเมื่อกี้ก็ bet ตั้ง80จ่ายมาไม่กี่พันเองนะครับ โอ้โหดูว่าวจ่ายนี่ bet 100นะเนี่ย ดูสิครับ ดูเขาทำสิครับ ดูเขาทำสิ <laughs> เพื่อน bet 100ง่าย10 เท่า
八筒。
12 เท่า13 เท่าเองเหรอโอ้โหใจร้ายชิบหายเลย
五条。
ชัดเลยให้14 เท่านะครับผม อ่ะ โมโหครับโมโห ขอสักหน่อยนะอีกขอ big win เดียว big win เดียวนะ โอ้โหแล้วก็ big game เดียว มันเข้าง่ายจังมา4 โมงเย็นวันนี้เข้าอย่างง่ายนะครับผม เข้าแล้วมันไม่ค่อยจ่ายอ่ะมันไม่ค่อยอยากจ่ายอ่ะ โอ้โห bet 200นะเพื่อน อย่าให้ bet 500นะขอร้อง <laughs> อย่าให้ผม bet 500นะ ขาดทุนมา500เองนะตอนนี้กำไรมหาศาลเลยนะครับตอนนี้ กำไร 8,300 อ่ะโอ้โห
东园一点红。
ดู bet แรงแล้วไม่ค่อยอยากจะจ่ายอะไรแล้วมังกรเขียวช่องแรกได้ไหมล่ะ มังกรเขียวช่องแรกเนี่ยโอ้โห
五条，
คุณอยากให้เห็นผม bet 500จริงๆใช่ไหมเนี่ย
五条，二条。
มา ดูครับนี่ bet 200นะดูเขาจ่าย โอ้โห350ก่อนก็ได้ <laughs> 500มันแรงไป อุ้ยอุ้ยดู ดูดคืนดูดคืน ขอ big win เดียวสวยๆแล้วจะ move เลย นี่ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ <laughs> อุ้ย มันต้องอย่างนี้ครับบอกแล้วอย่าให้เหิมเกิมอย่าให้เหิมเกิมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายจ้า